สวัสดีครับผมแซมไอสกุลจากบริษัท Pro Color มาวันนี้นะครับเราจะมารีวิวตัว สินค้านะครับเจ้าตัว Spectrum สามร้อยหกสิบ ซึ่งก็ค้างคากันมาตั้งนานแล้วนะครับว่าจะมารีวิวนะครับแต่ก็ไม่มีเวลาสักทีนึงเพราะว่า สินค้าตัวนี้เป็นสินค้าที่เรียกว่า ขายดีมาก มาปุ๊บก็หมดมาปุ๊บก็หมดนะครับก็เลยไม่มีเวลารีวิวสักทีหนึ่งนะครับก็อ่ะมาดูกันเลยดีกว่านะครับว่า การทำงานของมันเนี่ยเป็นยังไง ก่อนอื่นนะครับเราเข้ามาดูกันก่อนดีกว่าว่า ในหนึ่ง หนึ่งกล่องหนึ่งเซตเนี่ยของ Spectrum สามร้อยหกสิบ วัตต์เนี่ย ประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับหลักๆนะครับก็จะมีตัว หัวไฟนี่นะครับ มีหัวไฟหนึ่งหัว ครับแล้วก็มีตัว ตัวจาน reflector ซึ่งสามารถถอดเปลี่ยนได้ ครับ ครับ ก็หลอดแฟลชก็สามารถถอดเปลี่ยนได้เองนะครับถ้าในกรณีที่หลอด เกิดความเสียหายนะครับก็จะมีตรงจุดแดงนะครับกับจุดแดงให้ตรงกันนะครับ โอเคครับ แล้วก็ในเซ็ตก็จะมีตัว ตัวแบตเตอรี่ นะครับหน้าตาก็เป็นอย่างนี้นะครับสามารถถอดส่วนบนเป็นตัว control ส่วนล่างก็เป็นตัว แบตเตอรี่ซึ่งก็สามารถซื้อตัวแบตเตอรี่สำรองนี้ได้นะครับ แล้วก็มีสายมีสายชาร์จให้หนึ่งเส้นครับสาย power นะครับ ก็เสียบ นะครับ แล้วก็เสียบเข้ากับด้านข้างด้านนี้นะครับ นะครับ ก็ในหนึ่งชุดเนี่ยก็จะมีด้วยด้วยกันเพียงเท่านี้นะครับแต่มันก็มี option นะครับที่สำคัญมากที่เราควรจะต้องหาซื้อเพิ่มเติมนะครับก็คือจะต้องมีตัวภาครับ ครับ เวลาเสียบก็เสียบเข้าช่องนี้นะครับ ก็ เสียบเข้าไปเหมือน เหมือนเสียบ thumb drive อย่างนั้นเลยนะครับแล้วก็มีตัวภาคภาคส่งนะครับเนื้อภาค control นะครับ เมื่อเราเสียบตัวขาเข้ากับตัว hot shoe ของกล้องเนี่ยสามารถ control ได้ทุกฟังก์ชัน แล้วก็เป็น trigger ในตัวนะครับแต่ว่ามันไม่ได้เป็นระบบ High Speed Sync นะครับก็สั่งงานได้ ใน speed limit สูงสุดของกล้องแต่ละรุ่นครับแต่ถ้าหากท่านใดต้องการที่จะใช้ รีโมทคอนโทรลในระบบ High Speed Sync ก็จะต้องซื้อเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เมื่อเสียบเข้าไปตรงที่ Hot Shoe กล้องเนี่ย ก็สามารถเข้าโหมด High Speed Sync ได้ทันที นะครับ แต่ก็ ไม่สามารถที่จะ control ให้มัน เพิ่มหรือลดกำลังได้ งั้นดังนั้นเนี่ยเราก็จะต้องพกตัวตัวภาคส่งสองตัว เดี๋ยวเรามาดู ภายในเลยดีกว่าว่าตัวภาคส่งนะครับ ที่เป็นระบบ High Speed Sync เนี่ย ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นรุ่น Cell ทู นะครับ ซึ่ง ในรุ่น Cell ทู เนี่ยนะครับหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ในรุ่น Cell ทู เนี่ยจริงๆมันก็เป็นทั้ง ภาครับภาคส่งนะครับ ก็อยู่ที่เราจะตั้งค่าให้เป็นตัว ที เอ็กซ์ หรือ อาร์ เอ็กซ์ นะครับ แต่เผอิญว่าตัวนี้เนี่ยเราต้องการจะให้เป็นภาคส่งแล้วก็ตั้งเป็น ที เอ็กซ์ นะครับ เพราะว่าภาครับเนี่ย เราใช้ตัว ภาครับจากตัวนี้ได้เลย ครับ แล้วก็เดี๋ยว ในชุดมันเนี่ยก็จะให้มาหมดนะครับ เพราะตัว Cell ทู ตัวนี้เนี่ยสามารถ control ชัตเตอร์ของกล้องก็ได้นะครับ โดยที่เราเลื่อนขึ้นไปอยู่ที่แคมรา ก็จะมีสาย control การลั่นของชัตเตอร์นะครับ ก็ให้มา ของแต่ละค่ายนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับที่ต้องระวังนะครับก็คือ ตัว Cell ทู เนี่ย ถ้าหากเราใช้ในระบบ High Speed Sync เนี่ย เราจะต้องคำนึงถึงขามันด้วยนะครับ ว่าเราใช้กล้อง Nikon หรือ Canon นะครับ แบตเตอรี่นะครับก็ใช้เป็นแบบ เอ เอ สองก้อนนะครับ ส่วนระยะส่งก็ สามารถส่งได้ไกลถึงประมาณ หนึ่งร้อย เมตร ในพื้นที่ที่เปิดโล่งนะครับ ก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานอย่างเรียกว่าพอสมควรเลยนะครับ นอกจากนั้นนะครับ มันก็ยังสามารถใช้คุม trigger นะครับกับไฟใน ระบบสตูดิโอได้เลยนะครับ ก็ให้สายมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นขั้วขนาด หกจุดสาม นะครับ ด้านนี้ก็เสียบเข้ากับ ตัว ตัวสั่งงานนะครับ ก็จะมีช่อง แคมรากับแฟลชนะครับ เราก็เสียบแฟลช นะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าถ้าเราใช้แฟลชเราก็ต้องตั้ง ฟังก์ชันมาที่ไฟแฟลชครับ แล้วก็ แต่ถ้าในกรณีนี้เราจะต้องมีตัวนี้สองตัวนะครับ แล้วก็ตั้งตัวหนึ่งเป็นตัว ตัวส่ง อีกตัวหนึ่งก็เป็นตัวรับ ก็เป็นตัว อาร์ เอ็กซ์ นะครับ ก็เป็นภาครับ ครับ แล้วก็มี อะแดปเตอร์เพื่อลดขนาดจาก หกจุดสาม มาเป็น สามจุดห้า นะครับ แต่ที่สำคัญนะครับ อย่าไปเผลอนะครับว่า เมื่อเราใช้ตัว ภาครับภาคส่ง กับไฟแฟลชสตูดิโอเนี่ย มันก็ อาจจะไม่สามารถที่จะใช้ควบคุม ในโหมด High Speed Sync ได้ อันนี้ก็เป็นสายคล้องแขนนะครับ หรือว่าจะไปคล้องกับ ขาตั้งไฟก็ได้นะครับ นะครับ ก็คือเสียบเข้ากับด้านนี้เลยนะครับ ร้อยสายเข้าไปแล้วก็เสียบเข้าไปคล้องกับ หัวไฟหรือว่าขาตั้งไฟนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูใน รายละเอียดฟังก์ชันการใช้งานด้านหลังนี้นะครับ ทุกฟังก์ชันอย่างละเอียดเลยนะครับ